สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทาง ตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิป ใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องโอ้ยเมื่อย ขึ้นไปเบิ่งเฮ็ดมาข้างเทิงพี่น้องค่ะเอามาเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้เด่นบนล่างของแอดวันชัยขนมลาวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะสามเจ็ด สามแปด สองแปด สี่สาม แล้วก็สี่สามคือเก่าบ่พี่น้องแล้วก็ห้าสองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งอันบนกันล่างเนาะพี่น้องเนาะศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม เก้าสี่ เก้าสามและสี่สามอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้มาได้บนล่างเนาะเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด อ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดต้นน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าฟันสี่ สอง สี่ หก สี่ อ่าสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามหก สี่หก สี่นะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็ เก้าสอง เก้าห้าและเก้าหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้อาจารย์พ่อเพียงนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าฟันหนึ่งหนักๆไปโลดว่าซั่นพี่น้องคะฟาดหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกเนาะค่ะห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าแปดเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดที่แล้วแปดศูนย์ศูนย์พะนะ มาศูนย์แปดงวดนี้เก้าแปดแปด เพิ่นบอกว่าเก้าแปดแปดเก้าตัวเดียวเขียนๆพะนะพี่น้องคะเอาต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของ เสือสังฟ้าเนาะพี่น้องเนาะเสือสังฟ้าเพิ่นบอกว่าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ดแขนๆเนาะศูนย์หกศูนย์เจ็ดเป็นตัวรองนะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะแอดไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเน้นแปดสี่อุ้ยพี่น้องยังมีคนหลงมานำยายไพอยู่เนาะกับหนึ่งหกนะคะหกแปดสี่ หกหนึ่งสี่แล้วก็สี่เจ็ดหกเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะตามลาวว่าซั่น งวดที่แล้วศูนย์หกงวดนี้หนึ่งห้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเอาอันนี้รัฐบาลไทยเลยพี่น้องมาเบิ่งสูตรนี้ค่ะเพิ่นบอกว่าอ่าศูนย์หนึ่งห้าเก้าพะนะพี่น้องคะศูนย์หนึ่งห้าเก้าแล้วก็ อ่าบนห้าเก้าล่าง หนึ่งศูนย์เนาะค่ะเขียนเขียนหาเก้าเก้าหาเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักฮัมหน่อยเนาะ มื้อนี้เด่นสองพี่น้องคะเน้นๆสองหกอ่าสองสาม หกเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเอารัฐบาลไทยได้ดีพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะเพิ่นบอกว่าสามสอง สามหก สามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าห้าและเก้าเจ็ดนะคะมื้อนี้อย่าลืมเก้าหกหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ ขนมลาววันนี้ว่าสั่น ขนมลาวมื้อนี้นะคะเจ็ดแปดนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับแปดเนาะอ่าวสุพรรณเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหกในของยายไพ่ก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้แอดสไว้เนาะเด่นสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเก้าเนาะค่ะหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดนายนมเนาะค่ะเด่นเจ็ดว่าสันเอ่อสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าสี่เจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวมื้อนี้เนาะ เพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะเพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อ แอด คนสุราษฎร์เนาะค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะเพิ่นอาจจะเน้นหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดดานะคะแอด แอดดาแล้วบอกว่าเอ่อมื้อนี้เด่นสี่กับศูนย์นะคะสี่ศูนย์สี่ว่าซั่น สี่สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์นะคะแล้วก็สี่หกศูนย์หกข้างล่างสี่ห้า ยายไพ่ก็เด่นสี่เด้พี่น้องสี่ตัวเดียวก็เลยจับมัดไปสี่แปดเนาะว่าถ้าสี่ถ้าถ้าแปดมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเด่นสี่ตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็เลยฟันสี่แปดแปดสี่ตัวเดียวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวเพิ่นมีอยู่สองศูนย์ สองหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าสอง ศูนย์ห้าและหนึ่งห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเอรัชนกมื้อนี้เด่นนะคะ เด่นเจ็ดกับห้าเน้นสองห้า สองเจ็ดและเจ็ดห้าเนาะค่ะสามตัวห้าเจ็ดห้าอีกฝั่งหนึ่งกับเจ็ดห้า เจ็ดสอง สองเจ็ดและสองห้านะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก่าเงินเก่าทองบอกว่ามื้อนี้เด่นหนึ่งกับสองฟันหนึ่งเน้นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งล่องแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าตำเล่ามื้อนี้แขนแขนออกหาเก่าแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งค่ะสุดนี้แคปหน้าจอเลยนะคะพี่ห้องสำหรับแนวทางของเอ็ดธนศักดิ์เนาะ เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิมีสองตัวเอออ่าสองตัวเพิ่นนะคะถ้าศูนย์มาศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าถ้าหนึ่งมากกับหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามสี่ สามห้าและสี่ห้านะคะต่อไปเลยจ้ามื้อนี้ตามเล่าเพิ่นบอกว่าเด่นสามเน้นสามสอง สี่ สี่ห้า สามเจ็ด เก้าสามสอง สี่เก้าสามสองเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะเม็ดเดียวตำเล่ามื้อนี้แขนแขนเด้อหาเก้าว่าสั่นศูนย์ห้าเก้าแปดห้าเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดหนูน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แอดหนูน้ำบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นพี่น้องคะสิบล่างแอดหนูน้ำเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า สองเจ็ดแปดงวดที่แล้วแปดสามสี่ งวดนี้เจ็ดสองแปดว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิดเลยเด้อพี่น้องคะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางยายไพกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า